สวัสดีครับ iOS 13.4 Beta สี่ ถูกส่งมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกที่สนใจได้ทดสอบกันแล้วครับ การอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนี้บน iPhone X ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราไปทดสอบดูความเร็วและทดสอบการใช้แบตเตอรี่กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 13.4 Beta สี่ บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตัวเลขเท่าเดิม แต่ความเร็วในส่วนของ Multi Core ลดลงพอสมควรเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จาก ซี พี ยู เราไปทดสอบด้านกราฟิกกันบ้างครับ ความเร็ว จี พี ยู จะเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่ได้ ความเร็ว จี พี ยู ไม่เพียงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แต่ตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างพุ่งกระฉูดจนน่าตกใจเลยครับ ไม่รู้ว่า Apple ไปปรับอะไรเข้า แต่เร็วแบบนี้ชอบครับ มาเถอะ อยากเจอ ผลการทดสอบความเร็วพุ่งกระฉูดแบบนี้ แบตเตอรี่จะมีข่าวดีบ้างหรือเปล่า เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 13.4 Beta สี่ ช็อกครับ ไม่ได้ช็อกแบบผลลัพธ์บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เพราะบน iPhone X สูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นซะงั้นครับ จากเดิมที่สูบเยอะอยู่แล้วที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน Beta สาม มาคราวนี้สูบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แม่เจ้า ทำไมผลลัพธ์ชวนให้หดหู่ได้ขนาดนี้ งานนี้ Apple คงต้องปรับปรุงกันแบบด่วนๆครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดสี่ Beta สี่ ครั้งนี้บน iPhone X ผลลัพธ์ความเร็วทำได้น่าประทับใจครับ แต่ในขณะเดียวกันผลการทดสอบแบตเตอรี่น่าผิดหวังสุดๆครับ เพื่อนๆที่ใช้เบต้าก่อนหน้า ยั้งมือไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งอัปเดตดีกว่า ไม่แนะนำเลยครับ เพราะสูบแบตเตอรี่อย่างน่าใจหาย อัพไปมีตกใจครับ แล้วไปรอดูในเวอร์ชันหน้ากันอีกที ให้โอกาส Apple ไปปรับปรุงตัว เฮ้ย ปรับปรุง iOS กันใหม่ มาเมื่อไหร่ มาชมผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ